ขวดสุดท้ายให้น้องบอลไปแล้ว
เนี่ยคุณตำรวจคนนี้มี
310
คุณตำรวจครับ
ซื้อหน่อย
เอ้ยพี่จะตายแล้วน้องมีปะ
ข้าวของน้อยมันกินข้าวของน้อย
ไม่
แต่ไม่มี
เดี๋ยวกูรับอาหารใหญ่เลย เอาโทรศัพท์มาให้กูเดี๋ยวกูซื้อใครจะตายเดี๋ยวกูซื้อบิ๊กเซนเลยทีเดียว
เดี๋ยวติต้องรีบไปเลเบลก่อน ไปดักแล้วแน่
โทรศัพท์โดนแล้วพี่
ไป
ขึ้น
ไป
โอ้ไอเหี้ยเอาไม่ขึ้นล่ะไม่ขึ้นล่ะครับ
ไปไหน
เลเวล
โอเค มาให้หน่อย มาให้หน่อย
เออไปเถอะไปเถอะ แม่กูก็โทรมาอีก โหลครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับแม่ว่าไง ครับครับครับ อ่ะรู้แล้วรู้แล้วหนู stream อยู่หนู stream อยู่แค่นี้ก่อน รู้แล้วครับรู้แล้วครับ โทรมาไม่ดูเวลาป๊อปแม่ง
มันไปเอามาจากไหนมันไปเอายามาจากไหน
มันก็ซื้อเหมือนเราแม่งก็ฟาร์มแต่ตอนนี้รีบขึ้นไปเอาเลย
แรกไม่
ต่อคิวเลยนะต่อคิวเลยนะต่อคิวเลยนะวิ่งเข้ามาทีละคนมาเอากับกูทีละคนนะ